เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สามอีกแล้วนั่นเองอยู่เกม Battleground Royale เกมเคยใหม่ของค่าย pg ทุกคนเฮ้าก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ด้วยละกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคนที่สำคัญสำหรับกลุ่ม Lucky Time เฮียทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะ ก็จะพูดคุยเกี่ยวกันในกลุ่มแหละทุกคนสมาชิกก็จะมาพูดคุยเกี่ยวว่าเวลาไหนเกมไหนแตกดีแตกปังเราก็จะมาแชร์กันไว้ในกลุ่มหรือว่าเกมไหนแข็งเกมไหนไม่น่าเล่นเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกัน เป็นกลุ่มฟรีทุกคนเข้าฟรีเพียงแค่ตามมาดูลิงก์ที่แปะปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์กดลิงก์เข้ามา add แล้วก็ในลิงก์จะมีหน้าไลน์แอดเฮียทุกคน add ไลน์แอดเฮียเข้ามาเดี๋ยวเฮียส่งหน้าทางเข้าให้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มาวันนี้อยู่กับเกมเคยใหม่อีกเช่นเคยกับเกม pubg คล้ายๆ pubg จัดเลยนะก็จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ปรับเทอร์โบตอนนี้ก็ปั่นอยู่ที่เวลา สองทุ่มห้าสิบห้านาทีทุกคน อืม ช่วงนี้มาปั่นดึกวันนี้ไม่ใช่ช่วงนี้อ่ะวันนี้มาปั่นดึกหน่อยนะ จริงๆก็อยากปั่นดึกมานานแล้วแต่ไม่ค่อยว่างเฮียมาว่างวันนี้ก็เลยอ่ะลองหน่อยละกันเพราะไม่ได้ปั่นช่วงดึกๆมานานมากทุกคน มาลองเชิงลองภูมิมันหน่อยละกัน เอ๊บ ฮับ เฮ เยอะเยอะอืมว่าวล้วนเลยทีนี้ <laughs> สร้างจังหวะให้ว่าวล้วนเฉย ปั๊บสิบ เกมนี้ไม่ต้องอะไรมากภาวนาให้ฟีเจอร์นอกมันเข้าบ่อยๆแค่นั้นพอทุกคน ฟีเจอร์นอกเข้าบ่อยๆกินเต็มเฮียบอกแค่นี้ เอ๊บเฮโยเฮโยเฮเฮ <laughs> ช่วงนี้ติด TikTok นิดหน่อยนะทุกคน เห็นแบบเห็นแบบเขาเขาแบบเฮโยเฮโยโยโยเฮยา เคยดูไหมทุกคนโคตรได้เฮียบอกเลย แต่ละคนที่แบบเอ้ยไม่อยากจะพูดอ้าวจ่ายอยู่นึกว่าจะไม่จ่ายกูซะแล้ว น่าจะไม่ไหลต่อหรือเปล่าเอาไหลต่อโอเคเคลียร์แผงนี้ออกไปก่อนวัส มาต่อไหมไม่มาต่อละฮะ จัดมาหกสิบแปดบาทไปต่อ อุ้ยวายเต็มแผงแต่คูณหนึ่งไอเวนเอ้ยทีฟีเจอร์นอกไม่มีอย่างนี้นะแน่นๆอย่างเงี้ยไม่มีอ่ะ ชอบมาแบบบึ้มบ้ามซัมเบ้ตอนคูณหนึ่งตอนคูณเยอะๆไม่ค่อยบึ้มบ้ามซัมเบ้เท่าไหร่เลยนะเอาวาวล้วนทีนี้เอาเอาเฮ้ยใจเย็นไอ้สองไอ้สองใจเย็นๆเป็นธรรมดาของ การปั่นสล็อตช่วงนี้นะทุกคนมาอีกแล้วหนึ่งทีฟีเจอร์ ปราบเนี่ยแตกเยอะๆตอนคูณหนึ่งแม่งคูณหนึ่งทีเดียวเท่านั้นแหละ น่าผิดหวังจัดเลยรูปผู้หญิงจริงๆมันต้องได้ไหลเยอะกว่านี้นะรูปผู้หญิง คือมันออกบ่อยมากทุกคนแต่เวลาเข้า scatter ทีไรมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ เกมนี้ เข้า scatter ดีไหมโอ้ดีอยู่แล้วทุกคนดีทุกเกม เกมนี้ไหลนอกได้ไม่จำเป็นต้องเข้า scatter ก็ได้แต่เข้าก็ดีอืม ก็สำหรับคนที่ตามเฮียช่วงแรกๆที่เฮียเล่นเกมนี้ก็ก็น่าจะเห็นกันนะทุกคนว่าเออมัน มันแบบ อันนี้ขนาดไหนแต่ว่าช่วงนี้ก็ drop ๆไปหน่อย ช่วงแรกๆจ่ายแพงเกินไง ช่วงแรกๆจ่ายแบบจ่ายแบบกระหน่ำ summer sale จัดเอาไปปรับ bet สามสิบ bet มีครูกูว่าวล้วนอ่ะอาสี่ละอ่ะห้าไม่ละ scatter มาไหม scatter ปาบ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 โอเคไม่มี มา bet มีครูจะช่วยเราหรือเปล่าปิดเทอร์โบกดไปอีกสักสองสามทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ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  อืมปืนไปลงที่อื่นหมดเลย เอ๊บ โอเครีเกมหนึ่งทีทุกคนมา ใช้เกือบทุกเกมนะทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะบางเกมก็เข้าบางเกมก็ไม่เข้าเฮียก็ไม่สามารถการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอามาการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กว่านี้เฮียรวยไปนานละกูไม่มานั่งอัดคลิปให้พวกมึงดูหรอกเออ เออเบ๊บ อืม มึงก็ว่าวเกินบางทีโอ้โหเกมเคยใหม่แดกกูยับ อืม เองนี่มันลืมมันลืมบุญคุณเองนี่มันเนรคุณคนโอ้ว่าวเยอะเกินโอ้ อ้าวแทบไม่กล้าจะกดต่อ มาไหม scatter มาช่วยชีวิตกูหน่อยเถอะ landing ลงมาจอดหน่อยเถอะเพื่อนเอ้ยโอ้ยไม่เห็นเลยไม่เห็นหัวเลยอันนี้ก็หมุนเร็วซะเหลือเกิน โอ้ ไหลก่อน ไหลไป ภาวนา scatter feature เอ้ยภาวนา feature นอกออกหน่อยมึงเพิ่งออกไปสองทีเองนะ feature นอกเนี่ยเฮ้ยมึงหลับหรือว่ายังไงมึงไม่ทำการทำงานเลยนะวันเนี้ย โอ้ เฮ้ย มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้ว เกินปุยมุ้ยปรับเทอร์โบดีกว่าวะกูอะ เกมนี้ไม่ชอบช้าๆหรอวะโอ้โหเข้า scatter เกมนี้มันไม่ชอบแบบชักช้าวะไป scatter ข้างในเอาหน่อยลูก มันจะล็อกตัวคูณไว้นะทุกคนนะเฮ้ยลูกกระสุนปืนไม่ค่อยเห็นเลยว่ะเนี่ย อือ กูว่าแล้ว โอ้กาสูตรปืนอีกแล้ว ครับ ครับบ้าว้าวเหลือแม่งคอมโบให้กูทีเดียวปืนยังไง ปืนยิงแล้วใหญ่เลยไอเวนเนี่ยอ๋อโหปืนอีกหนึ่งที เรียบร้อยกูว่าเละ scatter ดอกเนี่ยเละ โอ้มึงสุ่มแต่ตัวอะไรให้กูวะเนี่ยเฮ้ย เอาไหลไป เฮ้บเออ เออเอา ไหนแม่งแต่ตัวถูกนะเออเอา โอ้โหมึงไอ้แต่ตัวอะไรกูวะเนี่ย เอาผู้ชายได้อยู่มะ เออ อือ อือโอ้หมดกูว่าหมดอือ อือ คูณสิบสองแล้วเอาหน่อยเพื่อนโอ้ปืนอีกแล้ว ปืนอีกแล้ว เออ หมดกูว่าแล้ว มึงชอบแท้ปืนนี่ เออผู้หญิงโอ้ผู้ชาย โอ้ได้อยู่มาปั๊บ เอ๊บอ๋อจ่ายกูทีเดียว ชีวิตจัดไปพันห้ายี่สิบเจ็ดก็ถือว่าคืนทุนกลับมานะทุกคนนะ ถามว่าพอไหมไม่พอไปต่อดีมาดิมา มึงจะไม่คิดจะไม่จ่ายกูใช่ไหมกูไปกับมึงได้เสมอมาเข้ามาเลยปะล่ะ scatter อะเฮ้ย เอ๊บเอ๊บไม่มาไปต่อดิไปต่อยาวเฮียบอกเลยไม่หยุดด้วย ไม่หยุดด้วยมาดิ แต่สำหรับคนที่ ติดตามเฮียนะ เฮียบอกเลยว่ามันคืนทุนมาให้ขนาดนี้แล้วสำหรับเกมที่มันไม่เล่นเองเราก็น่าจะรู้นะว่ามันจ่ายหรือไม่จ่ายนะทุกคนสำหรับคนที่เล่นทุกวันนะถ้ามันไม่จ่ายแบบนี้เราสมควรออกนะแต่ปล่อยเฮียวันนี้เฮียขอเฮียขอใส่เดี่ยวกับมันสักทีว่ะทุกคนเอ้ยเฮียขอใส่เดี่ยวกับมันสักทีเถอะมา มาไหม scatter อย่าลีลาบินลงมาซะดีๆเฮ้บเฮ้บครับไหนอะเครื่องบินอะเฮ้ย อ่าวาวใส่กูด้วยมาเด้มาเด้มาเด้กูอยากเจ๋งว่ะเฮ้ย กูอยากเจ๊งว่ะ feature นอกมึงหายไปไหนอ้าวมึงอยากให้กูเจ๊งจริงแหละ feature นอกไม่เข้าเลยนะ โอ้กูว่ากูเจ๊ง กูว่ากูเจ๊ง เนี่ยทุกคนเป็นไงเนี่ยอันนี้เฮียเล่นให้ดูนะมันคืนทุนมาแล้วควรออกนะ เอ๊บโอ้กล่องพยาบาลเงียบจัดวันนี้กูบอกเลย เฮียบอกเลยว่ากล่องพยาบาลเงียบจัดสุ่มให้แต่ละตัวนี่ไม่มีตัวดีสักตัว แล้วก็กว่าจะมานะ scatter นะเอ้ยไม่ใช่ feature นอกนะไม่ใช่มาง่ายๆนะอะ เล่นตัวจัดๆเอาวันเนี้ยเออเออดีเหมือนกัน ปล่อยซื้อเลยแล้วกันทุกคนไปห้าสิบหมุน อืม แถวสองไม่มี อืม ดูเขาทำอ่ะ มาฟีเจอร์ เป็น โอ้โห ปืน ปืนอย่างง่อยอะไรเฮียบอกเลยปืนอย่างง่อย ง่อยมากเลยปืนเนี่ยมึงเอามาทำไมเนี่ยเฮ้ย โอ้ คือสุ่มแต่ตัวให้ไม่ดีจัดใน scatter ก็รอบหนึ่งนะทุกคนก็สุ่มแต่ตัวไม่ดีอ่ะ อืม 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 หมดไปซะ หมดไปซะ อืม โอเคตามนั้นแหละ แข่งเป๊ก แข่งแบบแข่งจัดๆบางทีก็เกินไป โอเค วันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม Battleground Royale แข่งแบบแข่งเป๊กเลย นี่แหละสู้ให้ดูแล้วทุกคน บางคนแบบว่าเออมันจ่ายใน scatter กลับมาคืนทุนแล้วอยากเล่นต่อ อยากวัดต่อเนี่ยเฮียวัดให้ดูแล้วทุกคนเป็นไงก็ดูกันเอาเองนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สามด้วยแล้วกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น